ยังชิวเลยครับชิวมาก โอ้ ไปต่อเลยครับไปต่อ อ้าว <laughs> ภาพที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นี่ครับก็คือเราก็ลงมาเขตนี่ครับ เรามองระยะมุมสูงปั๊บมันมันจะมีความสวยงามมากครับถ้ากล้องสวยๆหรือกล้องดิจิตอลอะไรครับผมมาถ่าย ถ่ายได้สวยกว่านี้ครับ อันนี้ ความสามารถของใครพิเศษกว่าใคร เราดูแล้วครับตอนขึ้นมอนี่เอาตาเปาไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โหโดนเหมือนกบไปเลยครับตอนนี้ รถป่าแตกครับรถป่าแตกเอามีสวัสดิ์โชว์ครับ ไปตามครับไปตามหน่อย ไปไหนกันหมดโอ้โห ไม่ทันใครเลยครับนี่ก็บรรยากาศที่สวยๆจุดหนึ่งเลยครับ โอ้ โอ้ผมคิดว่าป้ายป้ายบอกว่ามีช่างหรืออะไรนะครับ กลายเป็นไอ้ป้ายขายไอติมนะครับ โอ้มีแต่ขาแรงๆซัดรถขึ้นไปสุดแล้วครับ อู้ตรงนี้ พอตัดยูคาเรารู้สึกว่า โล่งวาบเลยครับตรงนี้สวยเลย ระวังนะครับเขตนี้มันเขตช้างไทยครับ จุดชมวิว ครับชมวิว หารวมใจครับ เราก็จะมาเออเออกินข้าวอยู่ตรงนี้ครับ มาแล้ว <laughs> สุดจริงๆ โอ้โหคันนี้ เอ้า ยก <laughs> ฮะ ไม่มีบอก มีบอกอ่ะ ฮะ บล็อกไม่ได้เหรอติดรถมาเลย ยันไปก่อนไหมยันลงไปไหม ยันลงไปจะไป นั่ มีเสือ ไปดันน้ำมันชนไปนิดนึงเดี๋ยวยันให้ ยันตรงไหนหรอ อันนี้เนี่ย ไหนยันลงไปนิดนึงเนี่ยลงมอเออลงมอเหรอ หัวเทียนบอด ไม่มีบล็อก บล็อกอยู่เขาคันข้างหน้า นี่ยังไงต้นสตอ สตอ มีมะเดื่อด้วยมีมะเดื่อ <laughs> ลงมาแล้วครับทีละทันครับ ฮึบ มาได้ครับมาได้ ไปต่อครับ เราไปดูเขาขับก่อน ดูเขาขับก่อน เดี๋ยวขับมาเถอะ มันก็แบบสไตล์แบบว่ามันก็ต้องเละหน่อยครับตรงนี้ครับ โอ้ประมาณเคียงหัวเข่าครับเคียงหัวเข่า ครับ หายหมดเลย เทสเทส ทำลงมาไหม โชคก็ได้ ครับ คันตะมันหน้ามาแล้วครับ โอ้โห ให้เราไปนานนิ่มอยู่ เออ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  เป็นยังไง โยก นี่ไง พี่เตี้ยวจะตกมาข้างหลังเด้นี่ สตาร์ทสตาร์ท อยากเล่นอยากเล่นลงน้ำของเขาว่าซ่าน ดูรถสายคิวครับ เป็นไร สงสัยจะได้ลากครับ สงสัย <laughs> เดี๋ยวเรามาเช็คอาการก่อนครับเดี๋ยวดับสวิตช์ก่อน สวิตช์ก่อนนะครับ เออสงสัยจะได้ลากนะครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อรู้แล้วครับ ไม่ได้ลากหรอกครับ เมื่อกี้ผมว่าผมจะยกใส่รถผมเลยเลย ผมจะสะพายไปเลยครับรถคันนี้ สะพายไปได้ไหมครับคันนี้ <laughs> จะล่มเหรอ ไอ้ฉายเพชรเหรอไอ้เพชรมันลงคลองไหลลงมาเรื่อยๆ <laughs> อยากเล่นด้วย อยากเล่นก็เขาเรา <laughs> นี่ครับ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ต้องหมอบหน่อยครับหมอบหน่อย โอ้น้ำน้ำ เย้
เฮ้ยยอมรถล่ม เร็ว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 